ซีรีส์รูปถ่ายกับเรื่องสลดวันนี้นะครับเราก็จะมาแนวแปลกๆนิดหนึ่งคือจะไม่ได้มาแค่รูปถ่ายเท่านั้นนะครับแต่จะเป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นตอนถ่ายทอดสดเลยกับเหตุการณ์ที่เคยสะเทือนใจประชาชีผ่านหน้าจอทีวีแบบสดๆครับแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะเพื่อแฟนๆที่รักของแอดทั้งหลายแหละแอดจะไม่เอาวิดีโอโหดๆนั้นมาให้เราเห็นได้สะเทือนใจกันชัวร์ดังนั้นก็ดูแล้วก็ฟังกันได้อย่างสบายใจนะครับแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ โดยรูปแรกของวันนี้นะครับมันจะเป็นรูปของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นเหมือนทีมเชียร์บอลนะครับแต่ว่าจะไม่ใช่แค่เชียร์หน้าสนามนะจะเป็นทีมเชียร์ที่กำลังปีนป่ายอัฒจันทร์ฟุตบอลเหมือนลิงเหมือนค่างอยู่ครับจนทำให้เรานึกถึงแบบแหมคนเชียร์ก็จะอารมณ์ฮึกเหิมกันแบบนี้เลยเหรอ เอาเป็นว่าเราก็มาฟังเรื่องราวกันเลยดีกว่าโดยเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับมันก็จะเป็นหนึ่งในเรื่องราวความ dark ที่สุดของประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษเลยก็ว่าได้นะนั่นก็คือโศกนาฏกรรมฮิลเบโรครับ ที่ได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนของปีคศ หนึ่งเก้าแปดเก้า ครับ ที่ในตอนนั้นนะครับทางทีมลิเวอร์พูลของแรงแดงกล้าเนี่ยก็ต้องมาเจอกับทีม Nottingham Forest ครับ ในการแข่งขันของ เอฟ เอ ครับที่ถ้าผู้ใดชนะนะครับก็จะได้เข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศครับโดยสนามที่เขาจะได้ใช้แข่งเตะครั้งนี้นะครับมันมีชื่อว่าสนามฮิลโบโรที่เมืองเชฟฟิลด์ครับ ซึ่งไอสนามดังกล่าวเนี่ยนะครับแต่เดิมเนี่ยมันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นสนามที่อันตรายมากครับเนื่องจากว่ามันมีขนาดเล็กเกินไปน่าจะรองรับผู้คนได้มากไม่พอครับแล้วจะเทียบกับแฟนบอลอังกฤษที่แบบมีเยอะขนาดนั้นเลยแล้วก็ยัดไม่ลงชัวร์ดังนั้นมันจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุหลายๆครั้งที่แบบว่าคนโดนเบียดเสียดกันเข้ามาหรือบางทีนะครับพอยัดคนไปเต็มไม่มีที่ใส่แล้วใช่ไหมทางคนในสนามนะครับก็จะจัดให้เอาแฟนๆเนี่ยไปกองในที่ที่ไม่ควรจะกองครับก่อให้เกิดเป็นรูปภาพภูเขาคนสูงเยี่ยงกองทรายก็ไม่ปานและแน่นอนพอเอาไปกองแบบนี้เนี่ยมันก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายละลอกเลยสิครับดังนั้นเองนะครับทางสโมสรฟุตบอลเนี่ยก็เลยได้มีการห้ามฮะไม่ให้ใช้สนามนี้เนี่ยในการแข่งขันถ้วย เอฟ เอ มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง แล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับอีกแปดปีต่อมาเนี่ยพวกเขากลับลืมเรื่องความอันตรายเหล่านี้หรือไงการแข่งขันถ้วย เอฟ เอ ในรอบนี้นะครับก็ได้มีการมาเปิดใช้สนามแห่งนี้อีกครั้งในการประลองฮะ ที่ประเด็นคือแฟนบอลของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ใช่ว่าจะน้อยคนไงพอพวกเขารู้ว่าทีมลิเวอร์พูลของเขาจะแข่งขันที่สนามนี้นะครับก็แห่ขนพลมาราวหลายหมื่นเลยจนทำให้ผู้จัดงานนะครับก็ต้องพยายามแยกกลุ่มแฟนของทั้งทีมลิเวอร์พูลแล้วก็ทีม Nottingham Forest เนี่ยออกเป็นสองฝ่ายคนละฝั่งฟากสนามครับด้วยความที่กลัวว่าพวกแฟนเหล่านี้เนี่ยมันจะตีกันเพราะชนชาติอังกฤษนะครับถึงแม้เราจะมองว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษชนนะแต่พอเรื่องฟุตบอลเข้าสมองเนี่ยมันก็จะบ้าซ่าตะบะแตกได้เหมือนกันจากปากที่พูดเพราะเสนาะหูนะครับก็จะกลายเป็นสิ่งที่สบถออกมาจนเราได้นึกว่านั่นดากหรือปากนะหรือไม่บางทีนะครับพวกเขาก็หยิบของมายกขว้างกันกระจายจนแบบเกมจบคนไม่จบไง ซึ่งไอเหล่าแฟนๆที่ทำเรื่องเกรียนแบบนี้นะครับเขาก็จะมีศัพท์เรียกเฉพาะด้วยคือเขาจะเรียกว่าฮูลิแกนครับทางผู้จัดสนามเนี่ยก็เลยกลัวมากว่ามันจะเกิดการตบตีกันของฮูลิแกนก็เลยพยายามแยกโซนให้แฟนๆทั้งสองฝ่ายไปเชียร์กันคนละทิศสนามแต่ที่ตลกก็คือเขาดันให้ไอสนามส่วนที่มันจุคนได้เยอะกว่านะครับไปให้กับแฟนๆบอลของทีม Nottingham Forest แทนซึ่งมันจะมีความจุประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ที่นั่งบวกกับประตูทางเข้าที่เป็นประตูหมุนๆถึงหกสิบอันเลยนะครับกลับกันครับกับแฟนบอลทางทีมลิเวอร์พูลเนี่ยทางสนามนะครับได้จัดเขาให้ไปยัดอย่างที่ที่มีความจุเพียงแค่ สองหมื่นสี่พัน คนครับพร้อมกับประตูหมุนๆเพียงแค่ ยี่สิบสาม อันเท่านั้นเองคือไม่ถึงครึ่งหนึ่งของอันที่แล้วเลยนะครับที่แบบแค่เห็นก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้นเอาเป็นว่าเวลาการแข่งขันมันก็ใกล้เข้ามาครับคือประมาณ สี่สิบ นาทีก่อนการแข่งขัน ทางกองเชียร์ของทั้งสองทีมนะครับก็ได้เดินทางมาได้รถบัสหลายสิบคันเลยที่แต่ละคันนี่ก็ยัดมาเกือบๆร้อยคนนะ ซึ่งพอมันมาถึงเสร็จแล้วในแฟนๆก็มายืนออกันอยู่หน้าประตูแต่ทว่าประตูก็ยังไม่เปิดให้เขาเข้าไงเนื่องจากว่าเขาจะต้องคัดกรองแฟนๆให้ดีก่อนนะครับประมาณว่าถ้าเกิดมีแฟนหลงผิดฝ่ายมาก็จะโดนตีหัวแตกได้ ดังนั้นนะครับความเชื่องช้ามันก็เลยได้เกิดขึ้นจากการคัดกรองครับที่กรองไปกรองมาเนี่ยการแข่งขันมันก็จะเริ่มขึ้นแล้วแต่คนยังอยู่เพียบเลยเจ้าหน้าที่ก็แบบทำยังไงล่ะก็เลยไปขอให้ทางทีมจัดการแข่งขันนะครับเลื่อนเวลาการแข่งออกไปสักยี่สิบนาทีได้ไหมจะได้จัดคนให้เข้าแบบงามๆแต่คำขอนี้ก็กลับถูกปฏิเสธฮะไม่สนนะจะกรองคนก็กรองไปแต่การแข่งขันมันต้องเริ่มเวลาเป็นเงินเป็นทองใช่ไหมทำให้แฟนๆที่กลัวว่าตัวเองจะดูการแข่งขันไม่ทันนะครับตอนนี้ก็เริ่มใจไม่อยู่สุขแล้วก็ดันดันผลักผลักกันเข้ามาครับจนขนาดว่าเจ้าหน้าที่นะครับต้องไปเปิดเอาไอ้ทางออกนั่นน่ะให้มันเป็นทางเข้าสำรองด้วยเพื่อที่จะระบายแฟนๆเข้าไปแต่มันก็ยังไม่ทันครับพอปี๊ดเริ่มการแข่งขันปุ๊บเท่านั้นแหละไอ้คนที่อยู่ข้างนอกโอ้ยไม่ทันแล้วดูไม่ได้แล้วก็ผลักเข้าไปแบบหนักมากเลยคือเบียดเบียดเบียดขยี้กันจนกระทั่งไอ้คนที่รออยู่ข้างหน้ารั้วตะแกรงนะครับมันโดนเบียดเข้าไปหน้าแบบโดนตะแกรงกรีดเป็นรูเลย แล้วทีนี้พอคนมันมากองกันเยอะๆใช่ไหมครับแฟนๆบางคนก็เห็นว่าเออมนุษย์ที่เบียดเหล่านี้เนี่ยมันน่าจะเป็นกระไดมนุษย์ชั้นดีนะก็เลยได้เหยียบปีนหัวชาวบ้านเพื่อที่จะกระโดดข้ามรั้วเข้าไปครับแล้วพวกเขาก็ได้ทำอะไรอย่างที่แอดไม่คิดว่าเขาจะทำขึ้นไปก็คือไปปีนขึ้นบนอัฒจันทร์เลยโดยมีแฟนๆข้างบนนะครับเงื้อมือลงมาข้างล่างเพื่อจะดึงเอาแฟนๆข้างล่างเนี่ยขึ้นไปด้วยนี่หรือบ้านเมืองความศรีวิไลแดนอังกฤษซึ่งช่วงนั้นเองนะครับมันก็จะมีรั้วอันหนึ่งที่เขากำลังโดนดันอยู่นะครับปริแตกแล้วก็เอ็นลงลงมาตุบที่พอล้มตุบปุ๊บมันก็เปิดทางให้แฟนๆบุกเข้ามาในสนามเลยสิครับไม่สนเลยว่าใครที่จะล้มไปก่อนหน้านั้นก็แบบเล่นเอาขี้แตกขี้แตนกลายเป็นกล้วยทับเลยนะครับ ทีนี้พอรั้วมันถูกเปิดขึ้นทางหนึ่งอีแฟนๆที่อีกรั้วตรงนึงก็เห็นว่าอุ้ยรั้วฝั่งนั้นมันฉีกแล้วมันคนได้เข้าไปเยอะนี่หว่างั้นเอาเรามั่งก็ฉีกรั้วฝั่งนี้ต่อไปก็ผลักเข้าไปดูทำให้เกิดความชลมุนป่นปี้ขึ้นไปอีกคือตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยควบคุมสถานการณ์ไม่ได้แล้วแล้วก็เพิ่งจะตอนนี้อีกเช่นกันล่ะครับที่ผู้ตัดสินในสนามนะครับเขาเพิ่งได้เห็นความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นกับแฟนๆก็เลยเป่านกหวีดให้หยุดการแข่งขันในสนามขึ้นครับพวกเราหันมาดูการตีกันของแฟนๆแทนไม่ใช่เหรอ ก็เป่านกหวีดหยุดเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเคลียร์สถานการณ์อะไรกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับซึ่งหลังจากที่เหตุการณ์นี้ได้จบไปเนี่ยมันก็มีคนที่เสียชีวิตไปกว่า เก้าสิบหก คนเลยนะเนื่องด้วยอาการขาดอากาศบ้างตับม้ามแตกกันบ้างแล้วกว่าอีกเจ็ดร้อยคนนะครับก็ต้องได้รับความบาดเจ็บสาหัสที่บางคนนะครับถึงแม้ว่าจะรักษาได้นะแต่ก็ไม่สามารถใช้ชีวิตต่อได้และเพราะว่าพวกเขาต้องนอนเป็นผักขยับไม่ได้เลยทีเดียวโดยไอเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ได้ถูกถ่ายทอดสดออกอากาศด้วยทำให้ผู้คนที่เห็นเนี่ยถึงกับอึ้งตะลึงไปเลยว่าการแข่งบอลเนี่ยมันจะเถื่อนอะไรได้ขนาดนี้เลยเหรอทำไมตำรวจเจ้าหน้าที่ในสนามเนี่ยไม่ทำอะไรบ้างเลย ทว่าในเวลาต่อมานะครับตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ออกมาบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของพวกเขามันเป็นความงี่เง่าของแฟนบอลเองห้ามแล้วก็ไม่ฟังกระโดดพุ่งทะลักเข้ามาในสนามจะทำได้ไงได้แล้วก็เห็นเห็นอยู่ในทีวีไม่ใช่เหรอนอกจากนั้นก็ยังมีพวกฮูลิแกนแฟนๆใจเถื่อนอีกที่เข้ามาชมการแข่งขันด้วยกันกินเหล้าเมายามาก่อนก็บลาบลาบลาว่าไปนะครับแต่ทว่าสิ่งที่ได้หักมุมเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นครับเพราะว่าหลังจากที่เหตุการณ์นี้ผ่านไปได้สักหน่อยเนี่ยมันก็มีการตั้งทีมสืบสวนขึ้นมาแล้วก็พบว่าเรื่องราวนี้เนี่ยตำรวจอาจจะเป็นเหตุหลักในการเกิดโศกนาฏกรรมก็ได้ เพราะเขามีการพบว่าตำรวจหลายๆนายนะครับไม่ได้มีการเตรียมพร้อมที่ดีฮะ ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือมันจะมีตำรวจบางนายนะครับที่พยายามขัดขวางแฟนๆที่จะวิ่งไปหาความปลอดภัยนะครับ คือขัดขวางไม่ให้รถพยาบาลเข้ามาบ้างอะไรอย่างนี้บ้างจนกระทั่งทำให้เหตุการณ์นี้นี่บานปลายแล้วก็หนักหนาขึ้นไปอีกดังนั้นตำรวจเหล่านี้นะครับก็ต้องโดนโทษการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทไปครับแล้วที่มันน่าชีช้ำก็คือคนส่วนใหญ่ที่ได้ตายไปเนี่ยก็จะเป็นเพียงแค่วัยรุ่นที่มีอายุน้อยๆเท่านั้นเองครับคืออายุต่ำสุดที่เขาพบว่ามีการตายไปนะก็คือสิบขวบนะฮะน่าสงสารมาก เอาเป็นว่าเราก็มาดูกันกับเรื่องต่อมาเลยดีกว่าครับที่แอดจะขอเปิดเรื่องด้วยรูปภาพอันหนึ่งนะครับเป็นรูปภาพของชายวัยกลางคนลักษณะยืนใส่เสื้อสูทเหมือนกับนักการเมืองยืนหาเสียงฮะแต่ทว่าที่หน้าตาของเขาเนี่ยกลับไม่ได้จ้องมองมาที่กล้องฮะแต่ว่าได้จ้องมองไปที่อะไรบางอย่างทางด้านซ้ายของตัวเขาเองนะครับคุณลุงผู้นี้เขาได้เห็นอะไรและเรื่องราวนี้มันจะสยองขนาดไหนเราก็มาฟังกันครับ โดยลุงผู้นี้นะครับเขาจะเป็นชายญี่ปุ่นคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอิเนจิโร่ อาซานุมะมีอาชีพเป็นนักการเมืองของพรรคฝ่ายสังคมนิยมญี่ปุ่นนะครับที่ก็ได้เริ่มทำงานมาตั้งแต่ช่วงก่อนสงครามโลกนะครับแต่ทว่าก็ยังไม่ได้มีบทบาทอะไรมากจนกระทั่งญี่ปุ่นได้มาพ่ายแพ้สงครามโลกในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับคุณลุงอาซานุมะเนี่ยก็เลยได้พังงาดขึ้นมาวางตัวเป็นนักเคลื่อนไหวฝ่ายซ้ายจ๋านะครับที่จะนำประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเข้าสู่การปกครองแบบคอมมิวนิสต์ครับโดยหนึ่งในเรื่องที่อาซานุมะทำและเป็นที่ฮือฮามากที่สุดนะครับก็คือการที่เขาได้เดินทางไปยังเมืองจีนในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ฮะ เพื่อจะไปเจอกับเฮียเหมาเจ๋อตุงผู้ผดุงความเป็นใหญ่ในพรรคคอมมิวนิสต์จีนในตอนนั้น ซึ่งเมื่อมาถึงนะครับทั้งคู่ก็จับมือกันแล้วก็กระนุ้งกันนิ่งกันบอกว่าเรามาเป็นเพื่อนกันนะเฮียเหมาเจ๋อตุงก็แบบได้ได้ได้งั้นจะทำยังไงดีล่ะให้เราเห็นว่าญี่ปุ่นเป็นเพื่อนที่แท้จริงกับจีนอาซานุมะก็เลยตอบไปว่าเดี๋ยวข้าพเจ้าเนี่ยจะขึ้นไปประกาศบนเวทีเองว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีศัตรูเป็นชาติเดียวกันกับจีนก็คืออเมริกาที่ว่าแล้วนะครับอาซานุมะก็จัดแจงขึ้นไปพูดกลางเวทียังกรุงปักกิ่งด้วยใจความนี้เลย ซึ่งพอพูดจบนะครับเขาก็บินกลับญี่ปุ่นมาครับแล้วไอ้ตอนที่เขาบินกลับมาเนี่ยเขาได้ใส่เครื่องแบบเดียวกันกับที่เฮียเหมาเจ๋อตุงได้ใส่ด้วยก็คือหมวกแบบคอมมิวนิสต์จีนนะครับซึ่งบ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าเขาจะโอนเอ็นไปทางฝ่ายไหนหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้เริ่มตั้งตัวเองขึ้นมาในญี่ปุ่นเพื่อจะประท้วงกับอเมริกาครับไม่ต้องการให้พวกตะวันตกเข้ามามีอำนาจในญี่ปุ่นไอ้ฝรั่งมังค่ามันจะรู้จักอะไรเอเชียดีไปกว่าคนเอเชียได้ยังไงทำให้คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่นะครับก็ฮือฮาไปด้วยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราเพิ่งแพ้สงครามอเมริกาไปไม่กี่ปีนี่จะเอาอีกแล้วเหรอ ซึ่งมันก็แน่นอนแหละครับว่าจะต้องมีฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับเฮียอาซานุมะใช่ไหมฮะนั่นก็คือฝ่ายขวาจัดที่โปรอเมริกานั่นเองหรือว่าสมาคมคนรักชาติแห่งมหาประเทศญี่ปุ่นโอ้ยชื่อยาวมากนั่นแหละครับเมื่อการเมืองทั้งสองฝ่ายไม่ถูกกันแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับก็การประท้วงยังไงฮะไอ้ฝ่ายซ้ายจ๋ากับขวาจ๋าเนี่ยก็ยกพวกมาบวกกันกลางเมืองให้ว่อนเลยจนก่อเกิดเป็นการจลาจลครั้งใหญ่ในญี่ปุ่นนะครับที่ก็จะต้องมีการจับแกนนำอะไรต่างๆไปลงโทษลงนาอะไรกันนะครับซึ่งหนึ่งในนักเคลื่อนไหวฝ่ายขวาจัดที่ที่ถูกจับออกมาบ่อยมากจนเรียกได้ว่าห้องตารางจะเป็นบ้านของพี่แกนะครับก็คือชายหนุ่มอายุสิบเจ็ดที่มีชื่อว่ายามางุจิโอโตยะที่ก็ไม่ใช่เกี่ยวข้องอะไรกับร้านอาหารนะครับแต่ว่าเป็นลูกชายของหนึ่งในเจ้าหน้าที่ชั้นสูงของกองกำลังป้องกันตนเองแห่งประเทศญี่ปุ่นครับที่เขาคนนี้นะครับได้มาเข้าร่วมกับสมาคมรักชาติของคนญี่ปุ่นตั้งแต่อายุสิบหกปีครับเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่หัวรุนแรงแล้วก็ได้รับการเสี่ยมสอนมาจากพี่ชายเขาอย่างดีครับจิตใจเขาตอนนี้ก็เลยไปอยู่ฝ่ายขวาจัดไปรุมประท้วงอะไรกันแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยแต่ทว่าหลังจากที่เขาได้โดนจับไปกว่าสิบรอบนะครับเขาเห็นว่าไอการประท้วงของสมาคมรักชาติญี่ปุ่นเนี่ยมันรู้สึกจะบางเบาเกินไปมั้งทำอย่างนี้มันไม่สำเร็จแน่ๆเลย เมื่อคิดได้ดังนั้นนะครับยามางุจิซังเนี่ยก็เลยลาออกจากสมาคมเลยเพื่อที่จะไปฟาร์มเลเวลแล้วก็หาวิธีการประท้วงในรูปแบบของเขาเองฮะ ภาพตัดไปห้าเดือนหลังจากนั้นหลังจากที่ยามากุจิได้ลาออกจากสมาคมไปนะครับมันก็มาถึงวันที่สิบหกตุลาคมในปีหนึ่งเก้าหกศูนย์ครับที่ในตอนนั้นเนี่ยมันจะมีการอภิปรายครั้งใหญ่ของนักการเมืองหลายฝ่ายเลยตอนนั้นเขาจะทำการถ่ายทอดสดให้ประชาชนทั่วญี่ปุ่นได้เห็นเลยนะครับผ่านทางช่อง เอ็น เอช เค ซึ่งจะเป็นทีวีแห่งชาติของประเทศญี่ปุ่นนะ ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนักการเมืองที่ต้องมาร่วมด้วยนะครับก็จะต้องมีคุณลุงอาซานุมะผู้ที่โปรเหมาเจ๋อตุงฮะที่เขาเนี่ยพอมาถึงก็จะมาพูดถึงแนวคิดอะไรของเขาแต่ทว่าก็ได้รับการโห่เฮจากฝ่ายที่รักชาติแบบบูบูลงไปเถอะลงไป จนกระทั่งคุณลุงอาซานุมะนะครับต้องหยุดพูดไปแล้วก็ปาดเหงื่อไปชั่วขณะหนึ่งครับแต่ทว่าเขาก็ไม่ลงหรอกเขาก็ปล่อยให้คนที่โห่อยู่ข้างล่างเวทีนะครับได้สงบลงก่อนซึ่งเมื่อสงบแล้วเนี่ยคุณลุงก็ได้เริ่มพูดขึ้นอีกรอบครับแล้วคราวนี้เนี่ยเขาก็ได้โดนขัดจังหวะอีกเช่นเคยแต่ทว่าไม่ใช่การขัดจังหวะจากเสียงโห่เสียงเฮของผู้คนแล้วครับ คือภาพในการถ่ายทอดสดตอนนั้นนะครับก็จะโชว์ให้เห็นถึงไอเฮียอาซานุมะเนี่ยหันไปทางด้านซ้ายของตัวเองแล้วก็สะดุ้งเล็กๆครับเพราะว่ามันได้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่วิ่งเข้ามาครับนั่นก็คือยามางุจิโอโตยะนั่นเองที่เขาได้กลับมาครั้งนี้พร้อมกับดาบสมุไรยาวฟุตกว่าๆที่ไปขโมยมาจากคุณพ่อนะครับแล้วก็ซุป คุณลุงอาซานุมะนะครับก็ได้ล้มลงท่ามกลางการถ่ายทอดสดยามางูจิเนี่ยก็หันดาบมาที่ตัวเองเตรียมที่จะทำการอุบาทครับแต่ทว่าโดนคนข้างรอบๆเนี่ยสารเตี้ยก่อนดึงดาบออกมาไม่ให้เขาทำการอุบาทนะครับแล้วก็จับไอ้หนุ่มนี่ออกไปเลยภาพตัดกลับมาที่คุณลุงอาซานุมะครับที่ตอนนี้ได้ถูกนำตัวส่งเข้าโรงพยาบาลโดยด่วนแต่ทว่าก็ไม่สามารถช่วยอะไรคุณลุงได้แล้วครับเพราะว่าแผลที่คุณลุงได้โดนเข้าไปเนี่ยมันไปจึกอย่างเส้นเลือดใหญ่ของคุณลุงครับทำให้เลือดเนี่ยมันไหลไม่หยุดเลยแล้วคุณลุงก็ต้องเสียชีวิตในเวลาต่อมาหลังจากนั้นนะครับมันก็มีคนออกมาประท้วงกันเยอะแยะหน้าสถานีโทรทัศน์เลย ที่ครานี้เนี่ยไม่ใช่ประท้วงเรื่องการเมืองนะครับแต่ว่าเป็นการประท้วงเนื่องจากประชาชีเขาไม่พอใจในการรักษาความปลอดภัยของตำรวจครับโอเคภาพตัดมาที่ผู้หนุ่มยามากุจินักฆ่าอีกครั้งซึ่งหลังจากที่เขาได้โดนจับแล้วก็ลากออกมานะครับ คนที่ได้เห็นหน้าเขานะครับบอกว่ามันจะเป็นหน้าตาของผู้หนุ่มที่เย็นชาราวกับว่าเขาไม่รู้สึกผิดอะไรเลยหนำซ้ำนะครับเมื่อเขาได้รับข่าวว่าอาซานุมะได้ตายแล้วเนี่ยบนปากของเขานะครับมันก็มีรอยยิ้มเล็กๆที่ออกมาครับ ซึ่งต่อมาในการสอบสวนนะครับพ่อหนุ่มคนนี้ได้บอกว่าการที่เขากระทำแบบนี้ลงไปเนี่ยมันไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลังมาสนับสนุนเขาเลยเขาเนี่ยได้ลงมือคิดเองชัดๆซึ่งดูจากการที่เขาได้ลาออกจากสมาคมรักชาติญี่ปุ่นมามันก็น่าจะเป็นเรื่องจริงนะแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เลยทำให้ผู้หนุ่มต้องติดสังเตไปโดยข้อหาฆ่าคนโดยเจตนาครับทว่าผู้หนุ่มนี้เนี่ยก็อยู่ในคุกได้ไม่นานหรอกเพราะเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนของปีหนึ่งเก้าหกศูนย์นะครับยามางุจิโอโตยะเนี่ยก็ได้ใช้ยาสีฟันบีป้ายนิ้วมือของตัวเองก่อนที่จะเอามาเขียนบนกำแพงคุกว่าเทนโนเฮกาบันไซชิจิเซโฮโคคุแปลเป็นไทยๆคร่าวๆประมาณว่าข้าแต่องค์จักรพรรดิผู้สูงส่งขอให้พระองค์ทรงอายุนานหมื่นปีหมื่นหมื่นปีแม้ว่าจะมีอีกเจ็ดปีเจ็ดชาติข้ากับผมก็จะขอเป็นขี้ใต้รองละอองธุลีพระบาทต่อไป หลังจากนั้นผู้หนุ่มนะครับก็ได้นำผ้าปูที่นอนของตนเองฮะมาผูกเป็นเงื่อนในห้องขังหลังจากนั้นก็ชุบภาพตัดไปครับ ซึ่งช่วงเวลาที่ยามางูจิได้เข้าไปลอบสังหารคุณลุงอาซานุมะนะครับมันก็จะมีภาพหนึ่งที่ช่างถ่ายภาพเนี่ยได้ถ่ายแช่เอาไว้ด้วยเป็นภาพของผู้หนุ่มกำลังวิ่งเข้าไปพร้อมกับดาบคาตาน่าที่ต่อมาภาพนี้ก็จะได้รับรางวัลพูลิเซอร์ด้วยซึ่งมันก็จะเป็นภาพเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่ฝ่ายขวาหลายๆคนนะครับเขาใช้มาลำลึกถึงผู้หนุ่มคนนี้ตลอดเลย บอกว่าผู้หนุ่มคนนี้นะครับเขาเป็นฮีโร่ของญี่ปุ่นครับที่ถึงแม้ว่าเวลามันจะผ่านมายาวนานกว่า หกสิบ ปีแล้วนะครับ แต่ประวัติศาสตร์เนี่ยก็ยังไม่ลืมผู้หนุ่มคนนี้ไปเลย และทุกๆปีเขาก็จะมีการทำเหมือนกับเป็นการรำลึกอะไรผู้หนุ่มคนนี้ที่สถานที่ที่เกิดเหตุอันนั้นด้วย เอาเป็นว่าถ้าใครมี fan art นะครับ ก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผม และวันนี้แอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะบ๊ายบาย